สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยขาวันนี้บ่าวนิดเผ่าไทยขาได้ ของดีมานำเสนอ FC อีกแล้วครับ มาให้เบิ่งนะครับ นี่คือ เหล็กไหลนาคา หรือว่าบางท่านอาจจะเรียกว่าแร่ดูดทรัพย์นะครับ ส่วนที่มาได้มาจากภูเขาควายนะครับ องค์ในมือผมนี้นะครับ เปิดให้บูชาอยู่ที่ 599 บาท สำหรับ FC ที่สนใจก็เบอร์โทรขึ้นข้างล่างนะครับ ส่วนองค์ใหญ่นะครับอยู่ที่
กิโลละ
กิโลละ 300 นะครับ ของก็มีแค่นี้ครับ จำนวนจำกัด เดี๋ยวเราจะให้ FC ดู เหล็กไหลนาคาหรือว่าแร่ดูดทรัพย์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ครับ นี่ก็คือแร่เหล็กไหลนะครับ เหล็กไหลนาคา ที่ได้มาจากภูเขาควายนะครับ จะมีอยู่สองวรรณะด้วยกัน คือ วรรณะดำและ วรรณะน้ำตาล ถ้าเหล็กไหลนาคา มีผู้ใดได้ครอบครองแล้วนั้น เหล็กไหลนาคา คุณสมบัติก็จะสามารถดูดทรัพย์ เรียกทรัพย์มาให้เจ้าของผู้ครอบครอง เพราะว่า เหล็กไหลนาคามีเทวดาอารักษ์อยู่นะครับ วิธีการเช่าบูชานะครับ เมื่อเราเช่าไปแล้วนะครับ ในราคา องค์ละ 599 ก็ดีนะครับ หรือเท่าไหร่ก็ดี เมื่อเราได้ เหล็กไหลนาคาไปแล้วนั้น ให้เรา นำขึ้นหิ้งบูชา สิ่งของที่ต้องบูชานั้นไม่ยากนะครับ ก็คือ น้ำสะอาดเปล่านะครับ1แก้ว บูชาไว้อย่าให้ขาด ทุกวันพระ วันศีล ต้องดูน้ำนะครับ ยิ่งถ้าเป็นได้น้ำมนต์จากพระสงฆ์แล้ว อันนั้นถือว่าของบูชาชั้นยอด เมื่อเราบูชาถูกต้อง หินดูดทรัพย์ก็จะ สามารถใช้พลังได้เต็มที่และส่งเสริมให้เราร่ำรวยได้ครับ